สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
น่าจะเป็นผู้ชายเปลี่ยนผู้สาวเข้าป่านะ
คุณน้องดาวปล่อยแล้วเด้อค่ะนี่ปล่อยน้องดาว แต่ว่า ผูกน้องอุ้มบุญไว้เด้อค่ะนี่กับพี่เลิศลักษณ์เด้อค่ะนี่
ไป มาหยัง บ่กล้าลงคือเบา ลงแต่น้อยเดียวเฝ้าขึ้นเลยน้ำบ่งามบ่จังได
คุณ
บ่สมศักดิ์ศรีบ่น้ำบ่งาม เอาดึงลงไปดึงลงไป
หมื่นเด้อค่ะนี่หมื่น สิต้นน้องลงไปเด้อค่ะนั่น เอาลงไปให้ได้ลูกเอาลงไปให้ได้
บ่ได้กินหญ้าเด้อ
บ่ได้กินหญ้าดอกมัน
ไปเล่นน้ำโมเบิ่งคนไหน
คุณ พี่เอาใจ บ่ได้ขึ้นรถน้ำกันเด้อค่ะ พี่กับน้องเลยถามกันว่า ม่วนบ่ขี่คนละคัน
ต้องไปหาหมออยู่ปะเนี่ย
มาเด้อค่ะนี่ เล่นเมื่อยแล้วก็ขึ้นเทิงเด้อค่ะนี่
เอ้ยน้องดาว บ่กล้าลงน้ำเลยน้องดาวนี่
คน น้องดาวอย่าเกลียดขี้ตุ่มเด้อค่ะนั่น
มาพี่อ้นมาเกาหลังให้น้องดาวเนี่ยพี่อ้น
<laughs> ขั้นแห้งเด้อค่ะนั่น
โอ้บอกพี่เลิศรักพี่เลิศรัก
เอิ้น
ดาวได้นี่
พี่กับน้องก็ถามกันเด้อค่ะนะบ่ได้สนใจผู้ใดเลยผุนยืนเฝ้าน้องเด้อค่ะนี่ น้องมาหาบ่ได้ไปหาผู้ใดยืนเฝ้าน้องเด้อค่ะนี่ โอ้ขาลอยบกบ่นี่ น้องดาวลอยบกเด้อค่ะนี่ พุ่นเด้อพุ่นพี่บัวหวานลอยน้ำอยู่พุ่นเด้อค่ะพุ่น <laughs> พุ่น พี่ปีนี่อยากเล่นน้ำนองเด้อค่ะ พี่บัวเล่นน้ำผู้เดียวเด้อค่ะเล่นผู้เดียวก็มีความสุขเด้อ เด็กๆพุ่น อุ้มบุญไปใส่คือพุ่น
ตีน้ำนั่น พี่ปีอาบน้ำคือน้ำบ่เปียกน้ำ
โอ้น้องดาวขั้นแห้งเลยค่ะนั่นน้องดาวขั้นแห้ง
เปียกหน้าเปียกหลังนี่
พุ่น พุ่น เฮ้ยเฮ้ยพุ่น เฮ้ยหือ บ่ถึงน้องเด้อค่ะนั่น น้องก็บ่ได้ผูกเด้อค่ะนั่น ขั้นตอนนี้แค่ว่าขั้นนี้ยังขั้นขาเด้อค่ะนั่น พุ่น อันนี้แหละพุ่นพุ่น <laughs> ดาวสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อกาแฟมาให้พ่อเลื่อนกินนั่นนั่นไปละพุ่น <laughs> ไปแล้วพุ่นเลิศลักบ่มีหมู่ละพุ่นคันนี้ไปหากันละพุ่น พุ่น อันนี้ ก็กองเชียร์ด้วยค่ะนี่นั่งเบิ่ง เด็กๆเล่นน้ำ มื่นลมแล้วเด้อค่ะนี่ เล่นผู้เดียวก็ได้พุ่น พุ่นเล่นผู้เดียวก็ได้บ่มีคนมาเล่นน้ำเล่นผู้เดียวก็ได้ว่าซั่น พุ่น พุ่นพี่น้องดาวเห็น นี่ ถามพี่ปีใหม่พุ่นนั่นนั่น นั่น <laughs> ถาม พุ่นพุ่น
เห็นดินเหนียวแล้ว
ต้นมะม่วงพ่อใหญ่ตุ้ยสิหักได้ลูก
โอ้ลบต้นบกม่วงได้กาหมกมัดบ่ได้เด้อ
<laughs> ต้นมะม่วงพ่อใหญ่ตุ้ยสิหักได้นั่น
ถึกน้ำแล้ว
เพิ่น
น้ำกัน
แล้วพุ่น ถามกันสิลงน้ำบ่น้องดาวสิลงน้ำบ่ โอ้ยความสุขของพี่บัวเด้อค่ะพุ่น พุ่น พี่บัวได้เล่นคักบ่ได้สนใจเด็กๆเลยค่ะพี่บัวพุ่นบ่ได้งึดผู้ใดเลยพุ่น เอาแล้วพุ่นเอ้ยพุ่น ม่วนคักเนาะพี่บัวเนาะพุ่นพุ่นป้อนน่ะ สนุก สนุกอยู่เชือกเดียวเด้อค่ะพุ่น พี่บัวสนุกอยู่ผู้เดียว พุ่น พี่บัวไปเจ้าของหน้าเด้อค่ะนี่งานนี้ เลิศลักนี่เอาแล้วผลต้นบกม่วงลงอีกแล้ว อ๋อพี่กับน้องเฮ็ดอีหยังเนี่ยอยากกินบักม่วงพี่กับน้องอยากกินบักม่วง
เอาปลาแดกบ่บ่
<laughs> เอาบักแก้ว เอาบักแก้วน้ำก็ได้นั่น
แม่แม่แม่ดูบัวบานแจ้งเลย
เอาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น จำเจ้าของได้บ่นอพุ่นพุ่นพุ่น <laughs> พอได้นั่น พุ่นเห็นพอหมอบแล้วพุ่น
อันนี้ก็หัวแม่ได้ลูกหัวแม่ได้ลูก
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ผู้สาวขายเหียนเด้อค่ะนี่ผู้สาวขายเหียน
เท่มากเลย
ป้าดิกระจูออกไปพ่น
พี่หอบผู้สาวบุญด้วย
เลิศลักเลี้ยงง่ายเด้อค่ะนี่กินใบบักม่วง
ขอสัมภาษณ์พวกคุณหน่อยพวกคุณมานั่งทำอะไรกันตรงนี้คะ
มาดูช้าง
มาดูช้างเหรอ
เชิญชวน FC มาดูบรรยากาศแบบนี้อยู่
ก็มีแม่ FC มาเบิ่งนำด้วยกันนี่ เพิ่นว่ากันมาเบิ่งช้างด้วยกันนี่มานั่งแฟนแฟนทั้งหลาย กล้องแม่ว่อนตีลังกาด้วยกันนี่ กล้องแม่ว่อนตีลังกาด้วยกันนี่กำลังสัมภาษณ์กล้องแม่ว่อนตีลังกาด้วยกันนี่น้องดาวกับ ไปแล้วพุ่น ก็กะสิไปอยู่ตะกองโพดหม่องเก่านั่นล่ะน้องดาวนี่บ่กล้าลงน้ำด้วยกันนี่
กำลังสิสัมภาษณ์หมู่เพิ่นเลยว่าเพิ่นมานั่งเฮ็ดหยัง
เพิ่น
กันพันข้อหา
พี่หักลงมาน้องเป็นคนกินเด้อค่ะนี่งาบักม่วงนี่
ควานช้างเยอะกว่าช้างนะคะตอนนี้ ดูเบื้องหลัง
คนช้างเยอะกว่าช้าง เพราะว่าตัวหนึ่งมาสามคนค่ะ เอาแล้วพุ่นถามอีหยังกันอีก พี่ปีคือบ่ลงน้ำว่าซั่น
ข้าวแล้วคิว
เจ้าภาพเลี้ยงเขาแน่เจ้าภาพ
เจ้า
งานนี้เจ้าภาพสิเลี้ยงเขาเด้อค่ะงานนี้
มาไล่เขาขึ้น
เจ้าของหน้าสิมาไล่ขึ้นเด้อค่ะนั่นเจ้าของหน้า
ดูซีโอใหญ่เลี้ยงข้าวเว้ย แม่
สั่งผู้ใดไปสั่งกับข้าวมานี่
ข้าวในวันนี้นี่
เลี้ยงวัวเนี่ยสิเลี้ยงวัวเขาว่าไม่ใช่กับเขาว่าถามกันพ่อบุญกับแม่ไข่จะได้กินกันเขาบ่นี่
โกหกไม่ได้นะครับอัดคลิปไว้อยู่
ถ่ายคลิปไปแล้วเด้อค่ะนี่เพิ่นว่า โอ้อุ้มบุญกินอย่างเดียวเด้อค่ะพุ่นหญ้าพุ่น เจ้าของหน้าเพิ่นมาเด้อค่ะนี่เจ้าของหน้าเพิ่นมาเบิ่งหน้าเด้อค่ะนี่ว่าผู้ใดเอาสั่งมาลงหน้า เอาแล้วพุ่นพี่บัวอีกแล้วพุ่น เด็กหน่อยม่วนแห้งเลยค่ะพุ่นพี่บัวให้ม่วนก็มู คันแห้ง
อย่ามายัก
ดาวถามหาแนวกินเด้อค่ะนี่มีหยังกินแน่ที่ดาวกินได้ว่าซั่น
เอาออกเอาออกเอาออก
เอามายังมาหา
เห็นกระเป๋ามีขนมกันแล้วเพิ่น
กระเป๋ามีขนมเด้อค่ะนี่ พุ่น พี่เลิศรักกันเล่นอย่างเดียวพุ่นจะเอาต้นมะม่วงลงให้ได้เลยค่ะนี่จะเอาต้นมะม่วงลงให้ได้
ไปมันนั้นวงแตกมันนั้นเว้ย
<laughs>
พี่ไม่มาลงนะ
บ่พี่ปีใหม่บ่กล้าลงย่านฟังสั้น
โอ้ย พูดไปปล่อยสรุปผู้บ่าวบัวบานพุ่นเป็นคนเดียวอยู่
ผู้บ่าวบัวบานมวนแห้งเล่น เล่นมุนอัญญะผู้บ่าวบัวบาน อันนี้คือน้ำมูลไหลเขาด้วยค่ะนี่ เด็กๆได้เล่น
สุกสุกลงเลยดาวสุกสุกเลย
ลงแต่เดียว
สุกเลย
บ่ขั้นกะเอาขาลงนะกำลังสิสไลเดอร์ลงนะค่ะเห็นน้อง <laughs> ปีปี <laughs> มันเป็นดินเหนียวด้วยค่ะนี่มันมืนด้วยค่ะนี่
โอ้เจ็บปะล่ะลูก
เป็นตาเก็บแต่ลูกลงให้แต่พุ่นโอ้ลงแล้วลงตะเลิดเลยค่ะนี่พุ่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วลงแล้วลงตะเลิดเริ่มแล้วบ่ท่านนี่ เริ่มสิเล่นแล้ว
ไปจกน้องแล้ว มวยสามแล้วเนาะมวยคือสังเวียนแล้วเนาะ ได้ เซฟผมเสียเปรียบอยู่อะไรใช่ไหมตอนขึ้นรถไปอยู่ผู้ใด ขี้แตก
ดาวดาว
ขอบคุณโครงการโคชานาจักรด้วยค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องรักกับแม่นิโคด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเจอทุกสิ่งที่เปิดช่องให้น้องรักน้ำแน่ด้วยจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องรักน้ำด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของช่องน้องรักด้วยจ้า สวัสดีค่ะ